สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนนักเรียนนะครับในเรื่องของอักษรกลางนะครับ เด็กๆอาจจะจำได้หรือจำไม่ได้ไม่รู้นะครับ แล้วก็คุณครูจะมีวิธีการท่องจำใหม่ๆ มาให้นักเรียนด้วยนะครับ มา อักษรกลางมีตัวอะไรบ้างจำกันได้ไหมกจ จำได้ไหมครับกไก่จอจานดอเด็ก หรือดอชฎา ตอเต่าหรือตอปะตักบอใบไม้ปอปลาและออ่างนะครับเด็กๆบอกไม่คุ้นเลยคุณครูไม่คุ้นเลยอันนี้ถูกไหม ไม่คุ้นแต่เด็กๆจะคุ้นกับอันนี้ครับ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะไก่เป็นตัวแทนของกอจิกจอเด็กตัวแรกคือดอชะดาตายตัวที่สองคือตัวแรกคือ ตอปัตตักดอตัวที่สองคือเด็ก นะเห็นไหม เด็กตอตัวที่สองคือตายอีกรอบหนึ่ง บอบนปอปากอโอ่งเห็นไหมครับ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งเป็นอักษรกลางทีนี้ เด็กๆว่ามันโหดร้ายไปไหมไก่ไปจิกเด็กตายบนปากโอ่งอะ โหดร้ายเนาะคุณครูเลยมีวิธีจำใหม่ให้เป็นวิธีน่ารักน่ารักนะครับ ไก่จับตาดูเด็กเต้นบนปากโอ่งเท่ากันเลยนะครับไก่จับตาดูเด็กเต้นบนปากโอ่งนะจำไว้นะวิธีท่องจำใหม่ไก่จับตาดูเด็กเต้นบนปากโอ่งทีนี้ความรู้ที่คุณครูอันนี้ให้นักเรียนไปนะครับเด็กๆต้องจำให้ได้นะครับว่าไก่จับตาดูเด็กเต้นบนปากโอ่งเป็นตัวแทนของพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางนะครับกลางทุกคำ นะทีนี้พยัญชนะที่ผสมอักษรกลางเป็นคำไหนบ้างล่ะเรามาแยกคำที่ไม่ใช่ออกมากันไหมมาดูกันนะลองแยกดูรู้อักษรกลางตะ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  ใช่ไหมมีเสียงดนตรีด้วยอ้าวมาดู เอาเฉลยซะแล้ว คำไหนไม่ใช่อักษรกลางบ้างนะครับคำแรกไก่ใช่ไหมอักษรกลาง มีกอไก่ กอไก่อยู่ในไก่จิกไก่จับตาดูเด็กเต้นบนปากโอ่งอยู่ไหมไก่อันแรกเลยอันที่สองกา กาคือกอไก่เหมือนกันไก่หมูใช่ไหมเมื่อกี้เฉลยไปแล้วหมูไม่ใช่เราไม่มีมอม้าหรือหอหีบอยู่ในไก่จับตาดูเด็กเต้นบนปากโอ่งไม่มีเลยหมูนะครับไม่มี เจี๊ยบอ้าวเจี๊ยบมีไหมลองท่องดูไก่ ไก่คือกอไก่จับ อุ๊ยจอจานมาแล้ว เจี๊ยบมีไหมเจี๊ยบมี เอาใหม่เอาใหม่ต่อมาต่อมา อุ๊ยเฉลยอีกแล้ว เด็กคำว่าเด็กมีไหมไก่จับตาดูเด็ก เอ้าเด็กมีนี่เด็กมีดอเด็ก เห็นไหมครับ ถูกแสดงว่าคำนี้เป็นอักษรกลาง เอาใหม่ตอเต่ามีไหมอะตอเต่า ไก่จับตา เอ้านี่ไงตอเต่า ตอเต่ามาแล้วเห็นไหมครับ ถูกต้อง เอาใหม่แก้วแก้วกอไก่เป็นอักษรกลางอยู่แล้วส้มสอเสือเมื่อกี้คุณครูเฉลยไปแล้วใช่ไหมลูกส้มสอเสือ ไก่จับตาดูเด็กเต้นบนปากโอ่งมีสอเสือไหม ไม่มีสอเสือนะครับ หอหีบลอลิงล่ะมีไหมเอาไก่จับตาดูเด็กเต้นบนปากโอ่งมีลอลิงหอหีบไหมไม่มี เพราะฉะนั้นคำนี้ก็ไม่ใช่นะครับเอาไปล่ะปอปลาไก่จับตาดูเด็กเต้นบนปากอุ๊ยปอปลามาแล้วแสดงว่าปอปลานั้นเป็นอักษร กลางนะครับต่อมาคำว่าไฟล่ะฟอฟันอยู่ในอักษรกลางไหมอ่ะลองท่องใหม่ไก่จับตาดูเด็กเต้นบนปากโอ่ง มีฟอฟันไหม ไม่มีฟอฟัน เพราะฉะนั้นฟอฟันนั้นก็ไม่ใช่อักษรกลาง คำสุดท้ายยังไม่คำสุดท้ายเนาะคำว่าอ่าง อ่างออ่างล่ะมีอยู่ในอักษรกลางไหมอ่ะลองท่องใหม่ไก่จับตาดูเด็กเต้นบนปากโอ่งโอ่งออ่างมีไหมอ่างเป็นอักษรกลางต่อมาบอใบไม้ล่ะมีไหมล่ะ บอใบไม้อยู่ในอักษรกลางไหมเอาลองดูไก่จับตาดูเด็กเต้นบนบอใบไม้นะครับบอใบไม้มีนะครับเอามาคำที่ไม่ใช่อีกคำว่าไม่มีไหม ไก่หอหีบมอม้าเนาะเหมือนเมื่อคำเมื่อกี้เลยมีป่ะหมูไม่ท่องแล้วไม่ท่องไก่จับตาดูแล้วใช่ไหม คำนี้ก็ไม่ใช่นะครับดังนั้นเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะครับลองแยกดูว่าคำใดบ้างที่ไม่ใช่อักษรกลางนะครับคำใดบ้างที่ไม่ใช่อักษรกลาง ดังนั้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายมาเรียนกันอีกรอบหนึ่งตอนบ่ายคุณครูจะให้นักเรียนผันอักษรนะครับผันอักษรนะแล้วเจอกันตอนบ่ายครับสวัสดีครับ